สงครามบัลลังก์สวรรค์ตอนที่ 9 ที่ราบของโรงเรียนทางตอนเหนือ แปลไทยโดยบาทเดียว มู่เฉิน อย่าเข้าไปมันอันตราย พวกเราไม่ควรไปก่อกวนเขาในตอนนี้มิเช่นนั้นแล้วคัมภีร์จะกลืนกินเขาได้ ต้องปล่อยให้เขาชนะด้วยตัวเองเท่านั้น มู่เฉินเจ้าต้องพยายามเข้าไว้นะ นี่มันช่างเป็นวิธีที่น่ารังเกียจเสียจริง ถ้าข้ายอมก็เท่ากับว่าข้าแพ้ ถ้าเจ้าอยากที่จะครอบครองพลังของข้า ข้าก็จะสนองความต้องการของเจ้าเอง สุดยอดกระบวนท่า หอคอยสวรรค์ คัมภีร์มรณะไร้ขอบเขต จงปลดผนึกซะ ไม่แปลกใจเลยที่มันถูกกล่าวว่าเป็นคัมภีร์กระบวนท่าที่อันตราย มันช่างน่ากลัวยิ่งนัก เจ้าเป็นอะไรไหมน้องมู่เฉินเจ้ารู้สึกอย่างไร ท่านพี่เซียนเอ๋อข้าไม่เป็นอะไร เฮ้อถ้าเจ้าไม่เป็นอะไรแล้ว ทำไมเจ้าไม่บอกข้าให้เร็วกว่านี้ ทำอย่างกับเจ้าเป็นอะไรไป เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกันฮะ เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นพระเอกการ์ตูนหรือไงฮะ ทำไมเจ้าชอบคิดที่จะเสี่ยงกับชีวิตตัวเองอย่างนี้ เพียงแค่มันเป็นหนทางที่เจ้าต้องเดินเท่านั้นหรือไง มันนานแค่ไหนกันแล้วที่เจ้าชอบสอดมือเข้าไปยุ่งกับปัญหาฮะ เขาก็บอกเจ้าแล้วมันเป็นคัมภีร์ที่อันตราย แล้วเจ้าจะไปแตะมันอีกงั้นเหรอ เจ้าไม่สงสารชีวิตของเจ้ามั่งหรือไง ข้าก็เป็นพระเอกนะ เมื่อกี้เจ้าพูดว่าอะไรนะ ข้าฟังไม่ชัด ลองพูดดังๆใหม่อีกทีสิ ข้าไม่ได้พูดอะไรสักหน่อย โธ่ ไม่นะ คัมภีร์มรณะไร้ขอบเขตสลายไปแล้ว เจ้าทำลายทรัพย์สินส่วนรวม เจ้าจะต้องโดนลงโทษ เงียบไปซะ เขาห้ามเสียงดังในนี้นะ สายลมที่พัดไหวอย่างรุนแรงเมื่อกี้นี้ พวกเจ้าไม่ได้ยินอะไรเมื่อกี้ใช่ไหม ครับพวกเราไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้นครับท่านราชินี เยี่ยมมาก ลุกขึ้นได้ น้องมู่เฉิน เจ้าเห็นแล้วใช่ไหมว่านางอันตรายแค่ไหน เจ้าน่าจะรีบๆกลับใจเดินบนทางที่ดีในชีวิต มากับข้าสิ มาอยู่กับข้าที่สาขาตะวันออกเถอะ พี่หงหลิงผู้นี้จะดูแลเจ้าปฏิบัติเจ้าอย่างดีเลย ฮ่ออยู่เดี๋ยวนี้นะ ข้ารู้นะที่เจ้ามาที่นี่วันนี้ก็เพื่อเป็นสปายดูความสามารถของมู่เฉิน หลังจากที่เห็นมู่เฉินครอบครองคัมภีร์มรณะไร้ขอบเขตได้สำเร็จ ก็เกิดกลัวขึ้นมาหรือไง ระวังไว้ให้ดีกับคำเตือนของข้า และเก็บความคิดที่ทุเรศของเจ้าไปได้เลย สาขาตะวันออกจะเป็นผู้ชนะในการผจญภัยทางที่ราบวิญญาณทางตอนเหนือของโรงเรียนในคราวนี้ มันยังเร็วเกินไปนะสำหรับคำพูดจาใหญ่โตของเจ้า แม้จะเกินคาดก็เถอะสำหรับน้องมู่เฉิน แต่เกี่ยวกับผู้ที่จะชนะ ผู้ที่จะแพ้ ข้าจะรอดูละกัน ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าได้ยินนั่นไหม พวกเราต้องชนะการผจญภัยทางที่ราบวิญญาณทางตอนเหนือในครั้งนี้นะ เรื่องนั้น อะไรคือการผจญภัยทางที่ราบวิญญาณทางตอนเหนือเหรอครับ ทางตอนเหนือเฉียงตะวันตกของโรงเรียนวิญญาณแห่งอาณาจักรทิศเหนือ ที่ราบวิญญาณทางตอนเหนือ ที่แห่งนี้คือที่ที่เป็นอิสระของทั้งสองอย่าง คือโอกาสและอันตราย ที่นี่เป็นที่ที่มีเหล่าสัตว์วิญญาณอันแสนดุร้ายที่มีจำนวนมหาศาลอาศัยอยู่ มีทั้งพืชวิญญาณที่ประหลาดมากมายนับไม่ถ้วน และเป็นทะเลของการฆ่าฟันที่เหล่าอาชญากรหมดหวังมารวมตัวกัน ที่นี่มีกฎอยู่ข้อหนึ่งคือ ผู้ที่อยู่รอดได้คือผู้ที่แข็งแกร่ง ที่ราบแห่งนี้พวกเจ้าทุกคนจะต้องเจอกับการเผชิญกับเหล่าสัตว์อสูรวิญญาณที่พวกเจ้าจะต้องล่าแก่นแท้ของวิญญาณของพวกมัน และพวกเจ้าจะได้พบกับประสบการณ์การต่อสู้ของจริงที่พวกเจ้าจะหาไม่ได้หากอยู่ในโรงเรียน การผจญภัยครั้งนี้มีแค่นักเรียนขั้นสวรรค์เท่านั้นที่จะได้รับเลือกให้เข้ามาในที่แห่งนี้สำหรับกลุ่ม top three ที่มีผลงานดีที่สุดสำหรับการล่าสัตว์อสูรวิญญาณจะได้รับรางวัล นักเรียนที่อยู่ในกลุ่ม top three แต่ละคนจะได้รับอายุวัฒนะกำลังภายใน พวกเจ้าอยากได้มันไหม โอ้ พวกเราอยากได้มัน พวกเด็กโง่เอ้ย จำกฎ3ข้อให้ดี ถ้าพวกเจ้าอยากกลับมาที่โรงเรียนแบบครบ32 อันดับแรก พวกเจ้าได้รับอนุญาตแค่อยู่รอบๆนอกเมืองของที่ราบทางตอนเหนือนี้เท่านั้น ห้ามไปลึกกว่านี้เด็ดขาด ข้อที่2 ที่ราบทางตอนเหนือแห่งนี้ ยามราตรี พวกเจ้าห้ามทำอะไรโดยเด็ดขาด พวกเจ้าจะต้องกลับมาเตรียมพร้อมทันทีที่มันเริ่มยามราตรี ข้อที่3 แต่ละกลุ่มจะมีเพียงแค่3คนเท่านั้น พวกเจ้าสามารถจับกลุ่มกันเองได้ แต่พวกเจ้าต้องทำงานกันเป็นทีมเมื่ออยู่ในทีมเดียวกัน ครับ ท้ายที่สุด พวกเจ้าอย่าลืมเก็บแก่นแท้ของจิตวิญญาณที่พวกเจ้าจะต้องฆ่าเหล่าอสูรวิญญาณเพื่อนำมันมา และมันจะเป็นตัวตัดสินผลสุดท้าย มีแค่ผู้ใช้วิญญาณระดับผู้ชำนาญเท่านั้นที่สามารถสกัดแก่นแท้ของวิญญาณจากพวกสัตว์อสูรวิญญาณได้เท่านั้นใช่ไหม อาจารย์หมูกับข้า อาจารย์หมูกับอาจารย์ฉี เขาเคยล่าแก่นวิญญาณแท้มาก่อนหรือเปล่านะ ถึงได้สั่งเราแบบนั้น อาจารย์หมู ทำไมท่านไม่แสดงตัวอย่างของแก่นแท้ของวิญญาณให้พวกเราดูหน่อยล่ะ ใช่ใช่ เฮ้ย เอาเลยอาจารย์หมู เอาเลย ท่านอาจารย์หมู ช่วยโชว์ให้พวกเราได้ประจักษ์ด้วย เฮ้อ พวกเจ้านี่ พวกเจ้าช่างสอดรู้สอดเห็นอยู่ร่ำไปจริงๆ ก็ได้ ข้าจะแสดงมันให้พวกเจ้าเห็นเป็นขวัญตาเอง โอ้ ช่างเท่อะไรเช่นนี้ มันคือหมาป่าทองคำอันดับที่382ของสัตว์อสูรวิญญาณใช่ไหม มันเหมือนอย่างในสารานุกรมสัตว์อสูรวิญญาณเลย โอ้ ข้าตายตาหลับแล้ว ข้าได้เห็นมันแล้ว ฮะ ก็แค่นั้นแหละ พวกสัตว์อสูรวิญญาณอันดับราวๆ300นี่มันแข็งแกร่งเพียงนี้เลยงั้นเหรอ ถ้ามันเป็นสัตว์อสูรวิญญาณที่อันดับราวๆ100แล้วก็ หรือแม้กระทั่งพวกระดับท็อปของพวกมันแล้วก็ ข้าช่างตื่นเต้นยิ่งนัก เมื่อไหร่กันที่พวกเราจะสามารถไต่เต้าขึ้นไปได้ถึงระดับนี้ได้นะ ท่านพี่มู่ บนนั้นมันกำลังใกล้เข้ามาแล้ว ถ้างั้นข้าขอประกาศณตรงนี้เลย ทุกๆทีมพวกเจ้าไปกันได้แล้ว เริ่มการผจญภัยของพวกเจ้าซะ โอ้ เฮ้เฮ้ไปกันเลยพวก นางมู่เฉิน ถ้าเจ้ามากับข้า เจ้าจะได้อยู่แบบหรูๆแน่ ไปกันเลย แล้วข้าล่ะ ท่านพี่เซียนเอ๋อแล้วข้าล่ะ ข้าล่ะ ได้สิ เจ้าหนูเนื้อนุ่มผิวบาง พวกเรากำลังขาดคนล่อเหยื่ออยู่เลย น้องทาน ดีละ พวกเราไปกันเถอะ เหยื่อ แงแงแงมันจะเกินไปแล้วนะ ฮ่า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  เฮ้อ พวกเจ้ากำลังหัวเราะเรื่องอะไรกัน โอ้ นี่มันนายน้อยตระกูลหยางหลิวนี่ แล้วบาดแผลของเจ้าเป็นยังไงมั่ง นี่แก นายน้อย ข้าจะปล่อยเจ้าไปก่อนละกัน ขอให้สนุกกับช่วงเวลาที่เหลือนะ <laughs> ขอให้สนุกล่ะ เอ๊ะ หลิวหยางเปลี่ยนใจง่ายแบบนี้เลยจริงๆหรอ เอาเลย เจ้าอยากจะหัวเราะก็เชิญ ข้าเป็นคนใจกว้างสักอย่าง และข้าก็ไม่ใช่คนวุ่นวายอย่างใครบางคนหรอกนะ ท่านพี่มู่ แค่ไม่สนใจเจ้าเท่านั้นแหละ เจ้ามันไม่มีอะไรดีเลย เดี๋ยวเจ้าก็ได้รู้ว่าใครกันแน่ที่ไม่มีอะไรดีในตอนท้าย มู่เฉิน เจ้าควรจะระวังตัวไว้นะ ในตอนนี้ ที่จริงพวกเราก็ควรตระหนักได้แล้ว เมื่อตอนนี้เราได้มาอยู่ในที่ที่อันตรายที่สุด ในที่ราบทางตอนเหนือ มันจะไม่ได้มีแค่เหล่าสัตว์อสูรวิญญาณเท่านั้น แต่ก็ยังมีคนด้วย การเอาชีวิตรอดจากความแข็งแกร่งงั้นเหรอ ช่างน่าคิดถึงจริงๆ ถึงมันจะไม่เหมือนเส้นทางแห่งวิญญาณนัก แต่มันก็ช่างลึกลับยิ่งนัก เริ่มเข้าใจจุดประสงค์ของมันขึ้นมาละ แค่ปล่อยให้ข้าเล่นตลกกับใครบางคนงั้นเหรอ ที่ราบทางตอนเหนือช่างเป็นสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับอัจฉริยะที่ต้องพบกับจุดจบเสียจริง อะไรคือจุดจบที่หลิวหมูไบปิดบังอยู่กันแน่ มู่เฉิน ระวังไว้นะ สแกนไทยโดย บ็อกซิ่ง